เดอะเซิร์ตนิวครับ ได้ไปสัมภาษณ์คู่แค้นของไมเคิลจอร์แดน นั่นก็คือไอเซโทมัส ไอเซโทมัสครับให้สัมภาษณ์จวกจอร์แดนครับบอกว่าไมเคิลจอร์แดนเหรอคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาเป็นคนที่มีแท็กติก มีลูกเล่น และมีลูกสกปรกเยอะมาก เขาผลักไบรอน รัสเซลแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย ลูกนั้นมันฟาว เอ็น บี เอ ควรจะให้เป็นโมฆะซะ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับในเรื่องของอเมริกันเกมครับ และในวันนี้ครับเพื่อนๆอยู่กับผม เอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ ที่จะมาเล่าเรื่องราวสนุกๆนะครับใน เอ็น บี เอ ให้กับเพื่อนๆฟัง ในวันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่อง The Last Shot วีรกรรมปีศาจของไมเคิลจอร์แดนที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นเทวดา หลายคนคงได้ยินแล้วคือคงจะเอะใจ มันเกี่ยวกับเทวดา หรือมันเกี่ยวกับซาตาน มันเกี่ยวกับปีศาจยังไงกันแน่ ย้อนกลับไปนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย หลังจากที่ไมเคิลจอร์แดนเลิกเล่นนะครับ เพราะว่าหมดความท้าทาย รวมถึงคุณพ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตด้วย ทำให้เขา retire จาก เอ็น บี เอ ไปสักพักหนึ่ง ความยิ่งใหญ่ตอนนั้นครับ ถูกฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยได้แชมป์สองสมัยติด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไมเคิลจอร์แดนครับตัดสินใจกลับมาเล่น แล้วก็พาทีมชนะ เจ็ดสิบสอง นัด แพ้ สิบ นัด เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ครับที่ชนะเกิน เจ็ดสิบ นัด ในตอนนั้นครับ ก่อนต้นฤดูกาลก็มีคำถามครับถามว่าไมเคิลจอร์แดนกลับมาแล้วจะยิ่งใหญ่ได้จริงหรือเปล่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก พิสูจน์แล้วครับว่าได้แชมป์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เขาพิสูจน์แล้วครับว่าได้แชมป์ด้วย เกียรติยศต่างๆ รางวัล เอ็ม วี พี ทุกอย่างเข้ามามากมายก่ายกองเหลือเกิน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด นี่แหละครับคำถามเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับว่าไมเคิลจอร์แดนจะพาชิคาโกบูลได้ three-peat หรือแชมป์สามสมัยซ้อนอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยในช่วงต้นปีนะฮะมันถือเป็นปีที่ตะกุกตะกักมากของทีมบู ตอนนั้นครับในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยสกอตตี้พิพเพนบาดเจ็บจนทำให้ต้องหายไปในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเดนิส รอดแมนครับหมดไฟไม่อยากเล่นละ รวมถึงฟิลแจ็กสันครับประกาศชัดเจนครับบอกว่านี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีมชิคาโกบูลเขาจะไม่คุมบูต่อไปแล้ว เขาให้ทุกคนเรียกฤดูกาลนี้ว่า The Last Dance คำถามต่างๆเกิดเข้ามาพรั่งพรูมากมายครับ จอร์แดนจะพาทีมชิคาโกได้แชมป์ไหม บูจะได้ three-peat ไหม แล้วทุกๆคนในบูเมื่อแตกเขาเนี่ยจบฤดูกาลนี้จะไปที่ไหน ซึ่งจอร์แดนครับ เขาได้เรียกกำลังใจทุกคนมา นี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับบูเช่นเดียวกัน สุดท้ายครับ พิเพนหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา จอร์แดนบิวให้รอดแมนกลับมามีไฟได้ ฟิลแจ็กสันคุมทุกคนอยู่เหมือนเดิม บูทำสถิติชนะ หกสิบสอง นัด แพ้ ยี่สิบ นัด เป็นอันดับที่หนึ่งครับในสายตะวันออก และทีมก็ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ จนกระทั่งครับทะลุเข้ามาได้ในสู่ในรอบชิงชนะเลิศใน เอ็น บี เอ Final ซึ่งใน เอ็น บี เอ Final ครับเขาต้องเจอกับคู่ปรับทีมเดิม นั่นก็คือ ยูทาห์แจ๊ส ซึ่งบูเนี่ยเคยคว่ำยูทาห์แจ๊สมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นชนะไป สี่ต่อสอง เกม แต่มาในซีรีส์รอบ final ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยมันต่างจากเดิมครับ ยูทาห์แจ๊สได้เล่นเป็นเจ้าบ้านมากกว่า ในเกมแรกของซีรีส์รอบ final เนี่ย ยูทาห์แจ๊สเป็นฝ่ายเอาชนะบูไปได้ในช่วงต่อเวลา เรียกได้ว่าก็หืดขึ้นคอพอสมควรเหมือนกันครับ แต่มาในเกม สอง เกม สาม และเกม สี่ ชิคาโกบูเป็นฝ่ายเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ และในเกมที่ห้า ยูทาห์แจ๊สก็เอาชนะบูไปได้ ทำให้ในเกมที่หกต้องมี และตอนนั้นบูนำซีรีส์อยู่ สามต่อสอง ต้องการอีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ก็จะคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ในปีนั้นไปครอง ซึ่งแน่นอนครับว่าในเกมหกนั้นเนี่ย มันเป็นเกมที่ถือว่าลำบากมาก ฟิลแจ็คสันบอกแล้วครับบอกว่าเขารู้ว่าอาการบาดเจ็บของพิพเพนเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว ยื้อมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ในเกมที่หกครับ แข่งกันที่เดลต้าเซ็นเตอร์สนามของยูทาห์แจ๊สในตอนนั้น ซึ่งเดลต้าเซ็นเตอร์สนามของยูทาห์แจ๊สเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรเลย ทำให้อากาศเนี่ยอาจจะเบาบางกว่าหน่อยนะครับ ก็เป็นการเล่นข่าวกันเยอะแยะในช่วงนั้นนะฮะ และในเกมที่หกครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ย อย่างที่ฟิลแจ็คสันคาดจริงๆเลยครับ สกอตตี้พิพเพนบาดเจ็บบริเวณหลังหนักมากครับ ต้องออกจากเกมไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย และความพีคก็ดำเนินมาเรื่อยๆครับ เกมที่หกนั้นเนี่ยถือว่าสูสีมาก ผลัดกันนำผลัดกันตามครับ จนกระทั่งเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งนาที ในตอนนั้นครับ ยูทาห์แจ๊สนำชิคาโกอยู่ แปดสิบหกต่อแปดสิบสาม ตอนนั้นไมเคิลจอร์แดนได้ลูกครับ เข้ามา layup ทำให้คะแนนไล่ขึ้นมาเป็น แปดสิบหกต่อแปดสิบห้า และสุดท้ายครับ ยูทาห์ได้เป็นฝ่ายครองบอล ในขณะที่เหลือเวลาอีกเพียงประมาณแค่ สิบแปดจุดเก้า วินาที บอลอยู่ในมือของคาร์มาโลนครับ ซึ่งประกบกับเดนิส รอดแมนอยู่ตรงบริเวณเบสไลน์ ไมเคิลจอร์แดนครับ เข้าข้างหลังคาร์มาโลนครับ มันล้วงบอลไป โดยที่ไม่ขอเวลานอกไม่เรียกเวลานอก และเขาพาบอลขึ้นมาครับ ซึ่งตัวประกบของยูทาห์ตอนนั้นครับก็คือไบรอน รัสเซล ไบรอน รัสเซลครับรับหน้าที่ประกบจอร์แดนทั้งซีรีส์เลยครับ และใน play นั้นก็เช่นเดียวกันครับ ไมเคิลจอร์แดนลากบอลขึ้นมาเองครับ และเขา cross over หลบไบรอน รัสเซล แล้วก็ชูตลูกสุดท้ายลงไป ในขณะที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่ ห้าจุดสอง วินาที เมื่อลูกนั้นลงครับ ชิคาโกขึ้นนำยูทาห์แจ๊ส แปดสิบเจ็ดต่อแปดสิบหก ลูกนั้นครับ อย่างที่เราทราบกันดี เรียกว่าลูก The Last Shot หรือช็อตสุดท้ายของไมเคิลจอร์แดนในสีเสื้อของชิคาโกบูลลูกนั้นพาทีมชิคาโกได้แชมป์เป็นสมัยที่ หก และเป็น three-peat ครั้งที่ สอง สุดท้ายครับบูลได้แชมป์ไปฟิลแจ็กสันบอกแล้วครับบอกว่าฮีโร่ในเกมวันนี้คือไมเคิลจอร์แดนเขาทำทุกอย่างเขาทำสิ่งที่เขาสมควรทำในสีเสื้อของชิคาโกบูลเป็นนัดสุดท้ายแล้ว เรื่องดูเหมือนจะจบแค่นั้นครับ แต่มันเคยมีวลีที่ว่าเกมจบคนไม่จบ ยูทาห์แจ๊สก็เช่นเดียวกันครับนะครับในตอนนั้นน่ะมันมีเกิดการประท้วงมากมายครับกับในเรื่องของ The Last Shot ในช็อตที่ไมเคิลจอร์แดน cross over หลบทางด้านของบารอนรัสเซล มือของไมเคิลจอร์แดนเหมือนจะผลักทางด้านของบารอนรัสเซลจนทำให้รัสเซลเนี่ยล้มลงไป รุ่งขึ้นครับแฟนยูทาห์หลายคนไปรวมตัวกันเพื่อประท้วง เพื่อประท้วง NBA ครับบอกว่าให้ยกเลิกเกมนี้ซะ ให้นำไปเป็นโมฆะซะ เพราะว่าไมเคิลจอร์แดนทำฟาวล์ไบรอนรัสเซลใช้มือซ้ายผลักไบรอนรัสเซลล้มลงไป เมื่อทำการประท้วงนะครับเรื่องราวไปถึง NBA มันเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ แฟนยูทาห์ได้เข้ามารวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้น ตอนนั้นครับสื่อของยูทาห์ Desert News ได้มีการรายงานครับ และเห็นพ้องต้องกันกับแฟนๆ บอกว่าไมเคิลจอร์แดนฟาวล์และเกมนี้สมควรเป็นโมฆะเล่นข่าวติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลยครับ เพื่อทำให้ NBA ยกเลิกเกมนั้นซะ และให้ตีให้เป็นโมฆะได้มีการไปสัมภาษณ์ไบรอนรัสเซลครับบอกว่าคุณโดนไมเคิลจอร์แดนผลักจริงหรือเปล่าไบรอนรัสเซลบอกแล้วครับบอกว่าคุณสังเกตสิ จู่ๆผมจะล้มลงไปได้เหรอ ถ้าไม่โดนไมเคิลจอร์แดนผลัก เขาผลักผมแน่นอนผมยังรู้สึกได้ ลูกนั้นมันฟาวล์และแน่นอนครับว่าเมื่อสัมภาษณ์ไบรอนรัสเซลเสร็จ Desert News ครับได้ไปสัมภาษณ์คู่แค้นของไมเคิลจอร์แดน นั่นก็คือไอเซโทมัส ไอเซโทมัสครับให้สัมภาษณ์จวกจอร์แดนครับบอกว่าไมเคิลจอร์แดนเหรอคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาเป็นคนที่มีแท็กติก มีลูกเล่น และมีลูกสกปรกเยอะมาก เขาผลักไบรอนรัสเซลแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย ลูกนั้นมันฟาวล์ NBA ควรจะให้เป็นโมฆะซะ เรื่องเริ่มหนักข้อขึ้นหนักข้อขึ้นครับ ได้มีแฟนคนหนึ่งครับ ยื่นเรื่องไปที่ศาลของรัฐยูทาห์หัวหน้าผู้พิพากษาของศาลที่เมืองยูทาห์เนี่ยได้เอามาบอกเขาบอกว่า เรื่องนี้ไม่สามารถยื่นฟ้องได้ แล้วสื่อก็เลยไปถามเขาบอกว่า ถ้ายื่นฟ้องไม่ได้ ขอความเห็นของหัวหน้าศาลหน่อยว่า คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง แน่นอนว่าถ้าไปถามแฟนบู แฟนบูก็ต้องบอกว่าไมเคิลจอร์แดนไม่ฟาวล์แต่ถ้ามาถามแฟนๆยูทาห์แฟนยูทาห์ต้องบอกว่าไมเคิลจอร์แดนฟาวล์แน่นอน แต่ส่วนตัวของเขาเขาบอกว่าเขาคิดว่าไมเคิลจอร์แดนฟาวล์แต่ไงก็ตามต่อให้ฟาวล์หรือไม่ฟาวล์คุณไม่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์เรื่องนี้ได้แล้ว คุณต้องปล่อยให้มันดำเนินต่อไป แฟนยูทาห์ไม่พอใจมากครับ สื่อต่างๆในยูทาห์ยังคงเล่นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ผ่านมาแล้วเป็นสัปดาห์ สองสัปดาห์ จนกระทั่งครับทางด้านเมืองยูทาห์ทางด้านสื่อยูทาห์เนี่ยได้มีการไปรุมกรรมการแดนนี่ครอฟอร์ดครับถือว่าเป็นกรรมการที่เบอร์ต้นๆของ เอ็น บี เอ ซึ่งแดนนี่ครอฟอร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเขาอยู่ไม่สุขเลย เพราะว่าหลังจบเกมนั้นน่ะแฟนๆในเมืองยูทาห์แฟนๆในสนามโห่เขาตลอด แถมเขายังถูกส่งจดหมายขู่ฆ่าไปถึงแฟนเขาไปถึงลูกเขาด้วย เขาบอกว่าครอบครัวตอนนั้นเขาอยู่ไม่เป็นสุขเลยครับ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรกัน ทางด้านของครอฟอร์ดบอกครับบอกว่าในจังหวะที่ไมเคิลจอร์แดน cross ทางด้านของไบรอนรัสเซลไปเนี่ยซึ่งแดนนี่ครอฟอร์ดครับบอกว่าลูกนั้นเป็นลูกที่ไม่ฟาวล์เพราะทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วว่ามันเป็นจังหวะที่ไบรอนรัสเซลเนี่ยล้มลงไปเอง และก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยกรรมการสามคนเนี่ยเห็นเป็นเอกฉันท์และตัดสินได้อย่างถูกต้องแล้ว ซึ่งทางด้านของครอฟอร์ดเขาเข้าใจดีครับว่ามันเป็นความผิดหวังของแฟนๆยูทาห์ต้องหาที่ลงให้ได้ สุดท้ายครับเรื่องเงียบไป เงียบไป ห้า ปี เงียบไป สิบ ปี จนกระทั่งครับในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ได้มีการขุดเอาในเรื่องของ The Last Shot นี้มาเป็นประเด็นอีกครับ ในปี สองพันสิบแปด ครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปี The Last Shot ซึ่งในการครบรอบเนี่ยได้มีการออกทีวีสื่อต่างๆ มากมาย อี เอส พี เอ็น ซี เอ็น เอ็น หรือทุกที่ และที่สำคัญคือว่าได้มีการมาถามครับ ถามผู้เล่นที่อยู่ในยุคนี้ และถามผู้เล่นที่อยู่ในยุคนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอไปถามบารอนรัสเซลครับบารอนรัสเซลก็ยังคงตอบประโยคเดิมครับบอกว่า แน่นอนว่าไมเคิลจอร์แดนผลักเขานิดหนึ่ง และเมื่อมีการไปถามสเตฟเฟ่นเคอร์รี่ยอดผู้เล่นของ Warrior ในยุคปัจจุบันเนี่ยสเตฟเฟ่นเคอร์รี่บอกแล้วครับบอกว่าเขาเป็นแฟนของบารอนรัสเซลแล้วเขาเป็นแฟนของไมเคิลจอร์แดน แต่ถ้าเขาดูในช็อตตอนนั้นเนี่ยมันฟาวแน่นอน เคอรี่บอกว่าฟาวแน่นอน แต่สำคัญครับ สื่อได้มีการไปถามทางด้านของเจอร์รี่สโลนโค้ชของยูทาห์แจ๊สซึ่งในตอนนั้นครับเจอร์รี่สโลนบอกว่าคุณคิดภาพตามนะ ผมไม่สนใจช็อตนั้นเลย ผมสนใจช็อตเดียวที่ว่าหลังจากนั้นทำไมจอห์นสต็อกตันชูลูกสามคะแนนไม่ลง ซึ่งเจอร์รี่สโลนบอกครับบอกว่าในช่วงที่แฟนๆไปประท้วงกัน ตัวเขาคาร์มาโลน จอห์นสต็อกตัน และผู้เล่นยูทาห์แจ๊สคนอื่นๆ ไม่ได้สนใจประเด็นนี้ครับ เขาสนใจแค่ว่ามันชวดแชมป์ไปแล้ว เรายิงสามคะแนนไม่ลง ซึ่งเจอร์รี่สโลนเขาได้บอกลูกทีมทุกคนครับบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องปล่อยให้มันผ่านไป คุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้ว มันเป็นคำตัดสิน คุณต้องยอมรับคำตัดสิน ไม่อย่างนั้นแล้ว ตัวของคุณเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ตัวของคุณจะไม่สามารถหาอนาคตที่ดีได้ ซึ่งเจอร์รี่สโลนก็บอกแล้วครับบอกว่าเขาไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ เพราะเขาเชื่อว่ากรรมการตัดสินในแบบที่ควรจะเป็นแล้ว สุดท้ายครับสโลนก็ไม่ได้คำตอบว่าจอร์แดนฟาวหรือไม่ฟาว แต่เขาแค่บอกสั้นๆสรุปว่าชีวิตทุกคนต้องเดินต่อไป และนี่แหละครับก็คือในเรื่องของวีรกรรม The Last Shot นะครับ วีรกรรมปีศาจของไมเคิลจอร์แดนจากมุมมองของแฟนๆยูทาห์ ที่ส่งให้ไมเคิลจอร์แดนนั้นนะกลายเป็นเทวดา เพื่อนๆสามารถติดตามรายการ In the Zone ได้นะครับ ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน Main Stand นะครับ ในเพจของ Main Stand ในเว็บไซต์ Main Stand รวมถึงใน YouTube ของ Main Stand ด้วยครับ และในช่องทาง Podcast ของ Main Stand ทาง Apple Podcast SoundCloud Podcast และ Spotify Podcast ครับ และในวันนี้ครับ ผมเอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub แล้วอยากถึงเร็ว ๆ นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ตามเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ